วิธีได้ของมีค่าจากสามีทุกเทศกาล คุณรู้ไหมคะ การที่วันนี้ค่ะ คุณเห็นภรรยาหลาย ๆ คนที่เขาได้ของมีค่าจากสามีทุกเทศกาล มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่มันเกิดจากการที่ผู้หญิงคนนั้นนะคะ ได้สร้างจุดยืนฐานรากที่แข็งแรงค่ะ ที่ทำให้เขาไม่ต้องไปร้องขอ แต่เป็นสามีแหละค่ะ ที่อยากเซอร์ไพรส์ให้นู่นให้นี่คุณอยู่ตลอดเวลา การที่เราได้ร่วงรู้ปัจจัยในทางจิตวิทยา ที่ทำให้สามีตระหนักรู้ว่าคุณคือคนที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของเขา คุณคือผู้หญิงที่เขาอยากจะทำดีด้วย แม้ว่าอยู่กินกันมาหลายปีแล้ว แต่ก็ยังอยากที่จะทำดีให้กับคุณอยู่ตลอด เพราะคุณไม่ใช่ของตายหนึ่งเคล็ดลับแรกนะคะ นั่นก็คือการที่เป็นคนคาดการไม่ได้ค่ะ สิ่งนี้แหละค่ะที่จะทำให้สามีเขาไม่สามารถที่จะเดาทางของคุณได้เลยค่ะ เพราะคุณไม่ใช่ผู้หญิงที่เป็นของตายกับใคร เป็นภรรยาที่อยู่กับบ้านทำงานบ้านได้เพียงอย่างเดียว หรือว่ามีหน้าที่เฉพาะการเลี้ยงลูกค่ะ แต่คุณสามารถที่จะสร้างสิ่งต่างๆ ให้ทั้งกับตัวเขาและสิ่งต่างๆ ภายในบ้านได้ และสิ่งนี้นะคะเป็นเคล็ดลับของภรรยาเลอค่าหลาย ๆ คนที่เขาจะไม่ยอมวางตัวเองอยู่ในจุดของการทำงานบ้านเลี้ยงลูก เพียงแค่2อย่างอย่างเด็ดขาด และอีกนัยยะหนึ่งสิ่งนี้แหละค่ะ คือการสั่งสมองค่ะ คือการที่ทำให้สามีเกิดความตระหนักรู้เองเนี่ยแหละเพราะผู้ชายเนี่ยเราไปสั่งเขาไม่ได้นะ เราไปคาดคั้นกับเขาไม่ได้ และเราไปเรียกร้องเขาเขายิ่งเบื่อหน่ายเรา แต่ตรงนี้มันคือจิตวิทยาค่ะ ที่ทำให้สามีเกิดความกระตุ้น และอยากที่จะทำดีกับผู้หญิงคนนั้นค่ะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะครูอ้อมีสอนเจาะลงลึกไว้ในคลาสปรับตัวเองเป็นผู้หญิงเลอค่า และในคลาส private group coaching ค่ะ ซึ่งในคลาสปรับตัวเองเป็นผู้หญิงเลอค่า คือคลาสจิตวิทยามหาเสน่ห์ ซึ่งจะทำให้คุณนะคะทั้งมีเสน่ห์และเป็นการบล็อกปัญหาการนอกใจ ทำให้สามีอยากทำดีกับคุณ เพราะคุณมีคุณค่าในบางอย่างที่เขาไม่สามารถหาจากผู้หญิงทั่วไปได้ และในคลาส private group coaching ค่ะ จะเป็นการสอนเอาตัวเองสร้างเงิน สร้างธุรกิจแม้แต่ตัวเราเลี้ยงลูกอยู่กับบ้าน หรือเวลาไปเที่ยวอะค่ะ คุณสามารถสร้างธุรกิจได้แบบ 24 ชั่วโมง พร้อมวิธีการจัดการบริหารครอบครัวแบบผู้หญิงเก่งที่เขาทำกันครูอ้อขอเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ และภรรยาทุกคนที่กำลังมีปัญหาชีวิตคู่ อยากเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จ และอยากเป็นคนที่ทั้งสามีรัก แล้วก็บริหารครอบครัวได้แบบอยู่หมัดค่ะ